นะ ของที่วัดโพ นะ
โอ้โห มากันอย่างเยอะนะ
ไหนวัดโพ
พี่น้อง
เดียวนะ
เต็มเลย
มาทำบุญถวายปัจจัยช่วยหลวงพ่อกัน นะ เก็บกระเบื้องหลังคามาด้วยกันลูกนะ นะ ก็ นะต่อยอด นะครับ ใส่ตู้หมดเลยจ้ะ ทุกบาททุกสตางค์จากตู้หมดเลย นะ ได้มาร่วมกัน
นี่พี่น้อง
นะครับต่อยอดเข้าไป
เต็มเลยครับ
ทำบุญช่วยวัด นะ ต่อยอดช่วยวัดกันด้วย นะครับเราก็ได้มาช่วยกัน นะ
นี่พี่น้อง
ก็วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
เต็มเลยเนาะวันนี้
บ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยอำนวยใจ ถ้าขัดกันก็ไม่สำเร็จทั้งสองทาง
โอ้โห วันนี้เยอะจังวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะจัง
วัดจะล้างเรามาช่วยกันสร้างอย่าไปล้างบ้าน คนเซซักอย่าไปซ้ำกับของเขา เปรียบเสมือนเด็กเล็กเมื่อยามเยาว์ จงช่วยเขาฉุดพยุงกลุ่มกันไป
นี่แบบว่า หลั่งไหลกันมาไม่หยุดเลยนะพี่น้อง
อ่า
ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะ
อ่า แหมบ่ายวันนี้แดดดีเหลือเกินเนาะ อ่าเหมาะสำหรับการทำบุญ นะ เออเหมาะสำหรับการทำบุญจ้ะ นะ เออใครจะทำบุญก็
โอ้โหออกมาจุดนี้ก็จะมี
ได้เลยจ้ะ นะทำบุญทุกกองบุญแล้วมารับยันนะเศรษฐี
ตลาด นี่พี่น้อง ให้ได้
แดงเลยจ้ะนะ
เลือกซื้อเลือกหาได้นะ
เออรับยันฝ่ามือจะล้าง
นี่ขนมไทยพี่น้องสุดไทย
นะจะเจอกระเป๋าตังโทรศัพท์ได้หมดนะจ๊ะ เออเจอเพื่อรับโชค นะรับโชครับลาภนะครับเนาะเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัว นะ
อากาศวันนี้ก็แดดร้อนนะ
เออ แล้วก็
ก็แดดร้อนนะพี่น้องวันนี้
นะจอฉลู
แต่ว่านักท่องเที่ยวนี่ไม่กลัวแดดนะ
นะปีหน้าปีชงนะครับเนาะ
เที่ยวแบบว่า นี้จุดนี้ทั้งวันทางออก หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะพี่น้อง นี่ บรรยากาศล่าสุดนะ โอ้โห จุดนี้ก็เยอะนะทุกคน เที่ยวเนาะเพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นวันหยุดของ ใครหลายๆคนเนาะก็มาเที่ยวกันมาไหว้พระ บางคนเขาก็กลับบ้านต่างจังหวัดหมดเนาะแต่คนในกรุงเทพก็ จะมาเที่ยวในกรุงเทพอืม บางคนเขาก็อยากเดินทางไกลก็ออกไปเที่ยวไปเที่ยวนอกจังหวัดต่างจังหวัดเนาะ พระเจดีย์ เราเลยมาถึงทางไหมเนี่ยทุกคน น่าจะไม่ นี่ จุดนี้ก็เยอะนะทุกคนเนี่ย นักท่องเที่ยว มาอย่างไม่ขาดสายเลย บรรยากาศก็ รวมๆแล้วก็เยอะนะทุกคนวันนี้ ถึงจะร้อนแต่ก็สู้เนาะ นี่โซนนี้ แต่ละโซนแต่ละโซนมันก็ มีเยอะไม่เยอะเนาะทุกคน มีดอกไม้ด้วยโซนนี้ นี่โซนทางออกนะ เดี๋ยวเราออกไปกัน โอ้โหคนเยอะมากข้างใน อยู่ข้างนอกนี่บรรยากาศโอ้ก็คืนสุดๆพี่น้อง นี่ยัง ไหลกันมาเรื่อยๆนะ นี่ แดดร้อนนะวันนี้ บรรยากาศตรงนี้โอ้ รถเยอะมากวันนี้ทุกคน เราจะเดินไปอัปเดตตรงที่ หน้าพระลานกันเนาะ ตอนนี้ตอมกาอยู่ที่ถนนสนามไซ ว้าวเนี่ยทุกคน ทางเท้าของเพิ่นก็สะอาดเนาะ นักท่องเที่ยวไม่ กลัวแดดจริงๆนะพี่น้องเนี่ย <laughs> ไม่แบบว่าใส่หมวกใส่อะไรคลุม น่าจะว่าเขาน่าจะเป็นเมืองหนาวเนาะ เมืองไทยนี่เมืองร้อนแน่เลย บางคนก็เดินหลบแดดนะ อากาศวันนี้ก็ร้อน ร้อนมากทุกคน น่าจะ หมดหนาวแล้วเนาะ น่าจะร้อนทีนี้ หลบแดดกัน <laughs> นักท่องเที่ยวหลบแดดกันพี่น้อง ไม่ไหวเนาะแดดร้อน เราก็ไปเดินหลบแดด บ้างนะ ร้อนมาก ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็ฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผู้ละผู้ละไลค์ผู้ละเม้นต์เนาะพี่น้อง เพื่อให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก็สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง